ทุกคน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  มีใครมานะถ้ำไม่รู้ แอบดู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  ผ้าถุงสีแดงๆใช่ไหม
เราเป็นของ เจ้าเป็นใคร
ผมมาเที่ยวป่าปกติป้าเป็นใครมาทำอะไรท่องคาถาอะไรที่นี่
ข้าจะมาเอาเหล็กไหล
เอาอะไรนะ
เหล็กไหล
เหล็กไหล ที่นี่เหรอ สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กลางป่าแล้วก็เป็นทางที่จะเดินทางไปยังถ้ำกอลัมทุกคนนะซึ่งผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้ น้ำขุ่นนะทุกคนแล้วก็เชี่ยวผสมกว่าเดิมเยอะเลยนะน้ำเพิ่มปริมาณแล้วก็ขุ่นกว่าเดิมแล้วก็ผมเจอเหมือนเป็นผ้าสักอย่าง ใช่ไหม ไม่รู้เป็นผ้าอะไรนะเป็นผ้าที่เหมือน โดนน้ำพัดมาจากป่าด้านบนหรือว่าพัดมาจากทางถ้ำของกอลัมหรือเปล่า ผ้าสีแดงนะทุกคนนะ ผมไม่รู้เป็นผ้าห่มหรือเป็นผ้าอะไรนะซึ่งวันนี้ตั้งใจจะมาเยี่ยมแล้วก็ มาดูเจ้ากอลัมว่ายังอยู่ที่นี่ไหม ซึ่งผมเองก็ถามว่า กลัวไหม กลัวเจ้ากอลัมจะทำอะไรไหมมันก็มีคิดบ้างทุกคนเพราะเจ้ากอลัมทำหน้าที่ตัวเองก็คือ เฝ้าถ้ำไม่ให้ใครวุ่นวายแล้วก็ไม่ให้ใครมาก่อกวนนะ แต่ก็ด้วยความแบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจนะผมคิดว่าเจ้ากอลัมจำผมได้แล้วก็ ด้วยความที่เราเคยช่วยเหลือกันไว้ เจ้ากอลัมมันจะเข้าใจแล้วก็รู้ว่าเราเป็นใครนะทุกคนนะก็ฝาก PFC นะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะ ใครต้องการพวกเบี้ยแก้นะแล้วก็ปี่เซียะประจำวันเกิด รวมทั้ง แก้วขนเหล็กกับพวกเหล็กไหลเจ็ดสีเนี่ยทุกคนสามารถทักข้อความมาได้ทุกคนนะทักข้อความมาสอบโทรมาสอบถามได้นะจะเป็นเบอร์โทรหรือว่า ID Line ก็ได้นะเบอร์โทรก็คือ 061-593-0408 หรือจะเป็น Line ID Line ผมนะก็ YAI YAI 112542 นะครับผมนะ ก็ใครสนใจติดต่อมาได้ซึ่งผมเองก็ นำไปปลูกเสกกับพี่หญิงเพชรเรียบร้อยแล้วทุกคนให้พี่หญิงเพชรแบบปลูกเสกให้นะแล้วก็ตอนนี้มีของต้องการยังไงโทรมาสอบถามได้ทุกคนนะ แล้วก็ มันมีของไม่เยอะนะทั้งหมดก็คือต้องรออีกพักหนึ่งกว่าจะมาถึง อย่างชุดที่แล้วก็แก้วคนเหล็กนี่คือไปเร็วมากคนนะหมดเร็วมากเลยแล้วก็มีแค่10ก้อน10เม็ด10เม็ดปุ๊บคนจองมาคนที่จะเอาคนที่11เนี้ยมันก็ไม่มีนะทุกคนก็ต้องรอรอบต่อไป ใครต้องการโทรมาได้ทุกคนนะผมให้เบอร์ไปแล้ว โอเค เดินทางกันต่อดีกว่าทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้อากาศมันเริ่มแบบเย็นๆอุ้ย ตรงนี้ผมผื่นหนึ่งทุกคน เป็นผ้าหรือผ้าห่มผมไม่รู้นะเป็นผ้าแต่ไม่รู้เป็นผ้าห่มหรือว่าผ้าขนหนูหรือว่าเป็นทุกเสื้อผ้าหรือเปล่านะ ไปทุกคนเดินทางกันต่อ นะทุกคนตอนนี้ก็ อากาศก็ครึ้มๆ ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ แล้วก็เห็ดโคนที่มีเห็ดโคนขึ้นด้วยต้องคอยดูเห็ดโคนนะเห็ดโคนชุดสุดท้ายชุดใหญ่จะขึ้นละ โอเค let's go นี่ทุกคนตอนนี้ก็น้ำขุ่นนะฮะอันนี้บอกขุ่นพอสมควรเลย ใช่ไหมฮะ แล้วก็แรงด้วยนะ ผมชอบที่มากทุกคนทุกอย่างดูเขียวแล้วก็ดูธรรมชาติมากๆทุกคนนะ มีทั้งพวกต้นไม้เล็กใหญ่แล้วก็ พวกต้นไม้แปลกที่เราไม่เคยเห็นก็มี นี่ต้นนี้มัน กินได้ทุกคนนะ ต้นใหญ่มาก มีสายน้ำที่ไหลมาจากด้านบน แบ่งเป็นสองสายแล้วคนนะจะไหลจากฝั่งนู้นหนึ่งสายใช่ไหม ฝั่งนู้นหนึ่งสายแล้วก็ฝั่งนี้ไหลมาเพิ่มนะ ธรรมชาติมากๆเลย ถ้าเจอเห็ดสักหมู่สองหมู่นี่ดีมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวต้มกินที่บ้านนะ แต่ว่าพี่คนไหนสนใจพวกน้ำพริกปลานิลย่างนะหรือเป็น แคบหมูนะกินคู่น้ำพริกปลานิลย่างเราก็สามารถติดต่อมาได้ทุกคนนะแต่ช่วงนี้จะบอกว่าหน่อไม้ไม่มีนะครับผมหน่อไม้หายากมากพี่ เพราะว่ามันหมดฤดูกาลหาแล้วแล้วผมเองก็หาลำบากนะ ก็มี PFC ต่อมาก็บอกเลยว่าไม่สามารถหาได้จริงๆนะก็คงต้องรอปีหน้าเลย ผมทำแค่หน่อไม้ต้มนะไม่มีแบบว่าทำแบบใส่ถุงนะ โอ้ยธรรมชาติดีมากทุกคนดู ฉ่ำมากๆ ผมก็ไม่ได้มาที่นี่นานนะทุกคนนะบอกเลย นานมากๆ โหมีความธรรมชาติอยู่นะทุกคนผมชอบอย่างนี้มากทุกคนใจปะ คือมันดูเขียวดูธรรมชาติดูแบบเหมือน อยู่ใน อีกโลกหนึ่งนะไม่เหมือนแถวบ้านเราหาดูไม่ได้ทุกคนนะทีนี้สวยมากเลย มันก็รูอะไรไม่รู้ทุกคนรูปูหรือเปล่า น่าเป็นดูปูหรือเปล่าทุกคน มองกลับไป เหมือนป่าอเมซอนเลยทุกคนเขียวมีน้ำไหลผ่านต่าง ดูสมบูรณ์แบบมากๆนะ น้ำก็ไหลผ่านใต้หินนี้มา อยากขึ้นไปยืนบนนี้ทุกคนสูงดีอ่ะ เฮ้ยขวดอะไรเนี่ยขวดแล้วขวดมาทิ้งไว้เหรอ เฮ้ยน้อยนี่ ผีเสื้อเหรอคนมีผีเสื้อตัวนึงปะ โอ้ โอเคทุกคนตอนนี้ถือว่า อากาศกำลังเป็นใจนะไม่ร้อนแล้วก็ฝนไม่ตก โอ้ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมไปก่อไฟ ด้านหน้าแล้วก็ รอดูว่าเจ้ากอลัมจะออกมาหาผมไหม ผมเองก็เอาตรงนะก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือไม่เจอหรอกนะ ไม่สามารถบอกได้ผมจะเจอหรือเปล่า แต่ผมจะขอนั่งรอเจ้ากอลัมที่นี่นะทุกคน เพื่อความ มีวินัยแล้วก็เพื่อความซื่อสัตย์ให้มันรู้ว่าเราไม่มาบุกรุกหรือไม่ทำให้มันต้องมาเดือดร้อนอะไรทุกคนนะ ตามกฎระเบียบของมันนะทุกคนห้ามบุกรุก ทำกอลัมข้างหน้าก็จะวะ ถึงแล้วทุกคน ต้องก่อไฟสักกองนึงเพื่อให้รู้ว่าเรามาที่นี่นะ ส่งสัญญาณให้มันทราบนะ ไปก่อไฟกันดีกว่า ทุกคนครับ อย่างเงียบนะไม่มีวี่แววเลยครับมีใครจะออกมาเลย เงียบมากทุกคน เงียบกริบไปทุกคนไม่มีท่าทีวี่แววอะไรเลย ไม่มีเสียงอะไรเลย ไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่า ดูละ ขอนั่งรอต่อไปแบบไม่เร่งไม่รีบนะ อยากไปเยี่ยมเจ้ากอลัมจริงๆนะ อยากรู้ว่ามันเป็นไงบ้าง อยากรู้ว่ามัน เจอปัญหาอะไรไหมทุกคนนะ ดอกอะไรสวยมากทุกคน ขึ้นตามผนังอะสวยมากทุกคนดิ สวยนะทุกคนขึ้นตามผนังหินนะดิ ดอกบานสวยมากคือความธรรมชาตินะทุกคนนะ นี่คือความธรรมชาติของป่านะ บรรยากาศดีที่สุดเลยทุกคน ทุกคนครับ ทุกคนเคย ได้ยินเรื่องเล่าของพวก เจ้ากอลัมเมื่อก่อนไหม เมื่อก่อนอะผมก่อนที่ผมจะรู้จักกอลัมอะผมคิดกอลัมเป็นพวกคนชั่วคนไม่ดีนะสัตว์ร้าย ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เข้าใจอีกแบบหนึ่ง ถ้าเราไม่ทำเขาก่อน เขาก็ไม่ทำเราพี่ทุกอย่าง บางอย่าง ก็เหมือนคนอะคนบางคนไม่อยากจะเลวไม่อยากจะทำชั่วหรอกแต่ว่าสถานการณ์ หรือว่าสิ่งรอบข้างมันบังคับพี่นะผมว่ามีส่วนนะ เจ้ากอลัมก็เหมือนกันถ้าไม่มีใครทำให้มันต้องเดือดร้อนหรือว่าต้องให้มันแบบต้องโมโหหรือต้องให้มันโกรธเนี้ย มันก็ไม่ทำใครก่อนทุกคนนะ เว้นแต่ว่ามีใครไปทำให้มันต้องแบบ เลือดร้อนขึ้นมาแล้วก็ทำให้มันต้องแบบใช้กำลัง อย่างผมรู้จักเจ้ากอลัมแรกๆก็คิดว่ามันดุหรือว่ามัน ไม่เป็นมิตรหลังๆมามันก็เริ่ม แบบว่า ปรับ ให้เรารู้ว่ามันไม่เป็นคนชั่วไม่เป็นคนร้ายนะ ซึ่งเราก็เห็นว่ากอลัมก็ดีกับเรานะ ช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือมันมันช่วยเหลือเรา ตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ข้างในแล้วเป็นไงบ้างนะ ผมเข้าไปไม่ได้ที่ของมัน เจ้ากอลัมเท่านั้นที่เข้าได้เพราะว่ามันรู้วิธีเข้าต่างๆร่างกายมันสามารถแบบบิดอะไรงอได้มันถึงเข้าช่องเล็กๆได้ทุกคนอย่างเราคืออาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าเรากระดูกมันไม่เหมือนมันทุกคน มันสามารถทำได้แต่เราทำไม่ได้พี่ผมบอกเลยเจ้ากอลัมมันเก่ง โอเค ก็ประมาณนี้ อยากให้พี่เข้าใจแล้วก็อย่าดราม่านะเรื่องของเจ้ากอลัมมันบางทีมันต้องการปกป้องสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ของมันอะนะ มันต้องมีความดุร้ายบ้างเป็นเรื่องปกติของมัน ไว้ออกมาผมจะถ่ายดูครั้งหนึ่งถ้าไม่ออกมาผมก็กลับบ้านแค่นั้นแหละทุกคนนะ ทุกคน มีใครมานะถ้าไม่รู้ แอบดู ผ้าถุงสีแดงๆใช่ไหม ใครวะ ทำอะไรหน้าทำสักอย่างเลยพี่ จริงไหม ทำไมวะ มันท่องอะไรสักอย่างไหมพี่ มันท่องอะไรสักอย่างทุกคนได้ยินไหม
ต้องเป็นของข้า เหล็กไหลต้องเป็นของข้า
พูดอะไรวะ
เหล็กไหลต้องเป็นของข้า
มีท่องคาถาพูดสักอย่างทุกคน
เหล็กไหลต้องเป็นของข้า ต้องเป็นของข้า
ท่องคาถาสักอย่างทุกคนได้ยินไหม
ต้องเป็นของข้า
คือใครวะ ป้าเป็นใคร
เจ้าเป็นใคร
ผมมาเที่ยวป่าปกติป้าเป็นใครมาทำอะไรท่องคาถาอะไรที่นี่
ข้าจะหาเหล็กไหล
เอาอะไรนะ
เหล็กไหล
เหล็กไหล ที่นี่เหรอ
ใช่
แล้วป้ารู้ได้ไงว่ามีอ่ะ
ข้ รู้แล้วกัน
รู้ได้ไงว่ามีป้าเคยมาเอาเหรอหรือว่าไง
เจ้าไม่ต้องรู้หรอก
เหล็กไหลที่นี่มีด้วยเหรอผมไม่เคยเจอเลย มันอยู่ที่ไหนอะ
ทำไมเจ้าต้องข้าต้องบอกเจ้า
เอาเหล็กไหลพี่
มันเป็นของข้า เหล็กไหลเป็นของข้า
เอาเหล็กไหลพี่ เหล็กไหลมาออกมาเขาว่าเงี้ย เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้ว พี่ แกมันจะเดินไปข้างหน้าพี่ ป้าระวังไอ้กอลัมเล่นงานป้านะ ป้าไม่กลัวกอลัมเหรอ แกมือสัมผัสที่ ผนังหินผนังถ้ำ
ของข้า
ทางข้าง แกหาเหล็กไหลอยู่แกบอก จะออกมาไงอะ ป้าผมยังไม่รู้ว่าป้าเป็นใครมาจากไหนนะอยู่ป้าก็โผล่มาเอาเหล็กไหลเนี่ยฮะ
เจ้าไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวกอลัมมาเล่นงานป้าหรอกป้าไม่รู้ที่นี่มีกอลัมเฝ้าอยู่อะ พวกบ้าของนะทุกคน แกเป็นคนเล่นของแบบเอาพวกเหล็กไหลไปทำของไสยศาสตร์วะ ป้าผมว่าป้าออกไปเถอะเดี๋ยวกอลัมเล่นงานป้าออกไป ป้าไม่กลัวบ้างเหรอ
ของข้า ของข้า
เอาเขาแล้วกันผมไม่ขอยุ่งแล้วกันทุกคนไอ้กอลัมเล่นงานของเองเชื่อผม ไอ้กอลัมเล่นงานของเองผมขอ กลับก่อนดีกว่าผมไม่อยากจะมีส่วนเอี่ยวด้วยเดี๋ยวกอลัมคิดว่าผมพาเขามา ให้ขอรับชะตากรรมเองแล้วกันให้กอลัมจัดการของเองทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับ โคตรบ้าเลยคนป้าคนเนี้ย